รู้ไหมครับว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Samsung เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้พัฒนาเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันที่เรารู้จักกันเท่านั้นนะครับ แต่เขายังอยู่เบื้องหลังการพัฒนานวัตกรรมเพื่อมาตอบโจทย์ธุรกิจสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่ครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ Samsung Business Experience Store แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครครับ ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งภายใน Experience Center แห่งนี้จะมีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูครับ เป็นเวลาเกือบจะ 100 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ Samsung ก่อตั้งขึ้นมาจนทุกวันนี้ครับ เราแทบจะเรียกว่าสินค้านวัตกรรมรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็น แท็บเล็ต สมาร์ทโฟนเนี่ยอยู่รอบตัวเราไปหมดเลย ซึ่งถ้าเราจะบอกว่า Samsung คือผู้ผลิตนวัตกรรมที่อยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวันก็คงจะไม่ผิดนักนะครับ แต่สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือจริง ๆ แล้ว Samsung เนี่ยยังเป็นผู้ที่ผลิตนวัตกรรมสำหรับการตอบโจทย์การใช้งานในธุรกิจอีกมากมายด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง หรือว่าขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าเรามาดูเทรนด์ของธุรกิจขนาดเล็ก หรือว่าขนาดกลางที่เราเรียกกันว่า SME เนี่ยครับธุรกิจเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเทรนด์ในการใช้เรื่องของ device เรื่องของนวัตกรรมมาผนวกในธุรกิจของตัวเองมากขึ้น ก็ด้วยเหตุผลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวกที่มีมากขึ้น เรื่องของการลดแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นลดแรงงานคน ลดแรงงานลดค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของช่องทางการขาย e-commerce ต่างๆเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับล้วนแล้วแต่ทำให้ธุรกิจต่างๆ ในสมัยนี้ เอาเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้มากขึ้น ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าความต้องการในเรื่องของ Smart Device Smart Solution เนี่ยมันจะมีมากขึ้นในธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางครับ โดยที่ใน Samsung Business Experience Store แห่งนี้นะครับ Samsung ก็ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะจัดแสดง Rugged Device ครับ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือบรรดาแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนะครับ Smart Device ต่างๆเนี่ยที่เอามาใช้ในเชิงธุรกิจครับ เอามาจัดแสดงให้นักธุรกิจหรือผู้บริหารทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าจริงๆแล้ว device เหล่านี้ Smart Solution เหล่านี้เนี่ยมันเอามาตอบโจทย์ในการทำธุรกิจยังไงได้บ้าง เพื่อให้ผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจนะครับได้เห็นภาพการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในธุรกิจของตัวเองได้อย่างชัดเจนครับ โดยที่ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะครับให้ลองนึกถึงร้านอาหารใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ไปถึงก็ไม่มีใครมานั่งจดออเดอร์กันแล้ว เวลาที่จะเช็คบิลก็ไม่มีใครที่จะมานั่งคิดเงินใส่กระดาษกันแล้วใช่ไหมครับก็จะมีน้องพนักงานไปติ๊กติ๊กติ๊กออเดอร์ตอนสรุปบิลก็สรุปไปที่เครื่อง POS ได้เลย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ในธุรกิจของเรานี่แหละ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีก็จะช่วยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลด human error ความผิดพลาดจากที่พนักงานจดผิดจดถูกคำนวณผิดคำนวณถูกใช่ไหมครับ เพิ่ม productivity ในการขายนะครับ และที่สำคัญก็คือโซลูชันเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เพิ่งมีมานะครับ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีใช้ในองค์กรในบริษัทใหญ่ๆ แต่วันนี้ครับ Samsung ก็ได้ทำให้ device หรือ smart solution เหล่านี้เนี่ยสามารถใช้ได้ในธุรกิจขนาดเล็กและก็ขนาดกลางที่พวกเราเรียกว่า SME กันได้แล้วครับ ซึ่งโซนแรกที่จะพามาดูนะครับก็คือโซนที่ Samsung เรียกว่า Rugged Device Zone ครับโซนนี้ Samsung ก็จะแสดง device ของเขานะครับที่ออกแบบมาให้ใช้ในเชิงธุรกิจ ซึ่งก็จะประกอบกันด้วย 2 อย่าง 1 ก็คือเรื่องของโทรศัพท์ 2 ก็คือแท็บเล็ตครับเรามาเริ่มกันที่แท็บเล็ตกันก่อนนะฮะแท็บเล็ตที่ Samsung ทำมาเป็น Rugged Device เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกัน ก็คือ Tab Active 3 แล้วก็ Tab Active Pro ครับ 2 รุ่นนี้นะครับได้รับมาตรฐานเหมือนกันเลยก็คือ IP68 เรื่องของการกันน้ำนะครับกันฝุ่นได้อย่างดีเยี่ยมที่สำคัญที่สุดนะฮะได้รับรองมาตรฐานที่เรียกว่า military grade หรือว่ามาตรฐานเดียวกับที่กองทัพกองกำลังกองทหารเนี่ยใช้กัน เรื่องของทนทานไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสามารถตกได้จากที่สูงเนี่ย 1.5 เมตร ตกได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ส่วน 2 รุ่นนี้ต่างกันยังไงนะครับหลักๆแล้วต่างกันที่เรื่องของขนาดของหน้าจอครับ สมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากเอาไปใช้ในร้าน สมมุติเราเปิดร้านกาแฟ ร้านชานมไข่มุก ร้านอาหาร แท็บเล็ตตัวนี้เพียงพอที่จะใช้ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง POS เครื่องคิดเงิน เครื่องสั่งออเดอร์ต่างๆ ถูกไหมฮะ สมมุติเราเป็นธุรกิจที่บอกว่าต้องไปจัดการคลังสินค้า มีโกดังสินค้าต่างๆ อยากจะติดตัวนี้ไว้นะครับ ตามรถโฟล์คลิฟต์หรือว่าตามยานพาหนะต่างๆ ที่เอาไว้ใช้ขนของตามโกดังตามจุดต่างๆ ตัวนี้อาจจะทำให้คนที่ทำงานด้านภายในสะดวกกว่า ซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับมันสามารถใช้งานได้เหมือนกันทั้งคู่ ขึ้นอยู่กับว่าจริงๆ แล้ววัตถุประสงค์ของเราเนี่ยต้องการใช้ทำอะไร นั่นคืออันแรกนะครับก็คือเรื่องของแท็บเล็ต นอกจากแท็บเล็ตแล้วนะครับ เรื่องของโทรศัพท์มือถือเอง Samsung ก็ทำเป็น Rugged Device มาอยู่ 2 รุ่นด้วยกันครับ ซึ่ง 2 รุ่นนี้มีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ IP68 กันน้ำกันฝุ่นนะ ที่สำคัญได้ military grade เหมือนกันด้วยนะครับสองตัวนี้หลายคนอาจจะถาม เอ๊ะ ผมอยากจะเอาโทรศัพท์ไปให้พนักงานไปให้คนในบริษัทใช้ในธุรกิจผมใช้เนี่ยระหว่างโทรศัพท์ที่เป็น personal use นะโทรศัพท์ที่ซื้อได้ทั่วไปกับโทรศัพท์ที่เป็น rugged device ต่างกันยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Xcover Pro เนี่ยร้านสะดวกซื้อที่มีสาขาอยู่ทุกจังหวัดบ้านเราเนี่ยนะครับผมก็ไปรู้มาว่าเขาเปลี่ยนจากโทรศัพท์ที่ เป็น personal use เนี่ยมาเป็น rugged device ในเรื่องของความทนทานนี่แหละ คิดว่ามันต้องใช้งานบ่อยกว่าคนธรรมดาใช้ถูกไหมฮะ เรื่องของ rugged device เนี่ยธุรกิจใช้เนี่ยแทบจะ 24 ชั่วโมงเลย แต่ว่าเรื่องของคนธรรมดาเวลาอย่างเราใช้ เราใช้ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็นถูกไหมครับ อะไรประมาณนั้นทำให้เรื่องของความทนทานเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยมันต่างกันนะครับ ตอนนี้ร้านสะดวกซื้อที่เรารู้จักกันเนี่ยอยู่ทั่วประเทศสั่ง Delivery เขาก็ใช้เครื่องนี้ในการไปส่งนะครับในเรื่องของความทนทานนั่นเอง ส่วนในเรื่องของสเปคครับ 2 ตัวนี้ก็ประกอบไปด้วย Xcover 5 กับ Xcover Pro นะครับ ก็ต่างกันที่ขนาดต่างกันที่สเปคต่างๆ นานานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเริ่มต้นด้วย Xcover 5 เนี่ยในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 9,900 บาทเท่านั้นเอง ทีนี้ที่ผมมองว่าเป็นประเด็นที่มันสำคัญแล้วเป็น game changer ของเรื่องนี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์สมัยนี้โทรศัพท์มันทำได้หลายอย่างมากแล้ว ถ้าเทียบกับสมัยก่อน สมมุติสมัยก่อนเนี่ยผมอยากจะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้สแกนบาร์โค้ดผมก็ต้องมีเครื่อง POS เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งใช่ไหมครับ ซื้อเครื่องยิงบาร์โค้ดมาติด ผมอยากจะมีคนไปจัดการของในสต็อกของในโกดังหรือในร้านอาหาร อยากจะให้พนักงานคุยกันก็ต้องซื้อ Walkie Talkie อีกเครื่องหนึ่ง แต่วันนี้ครับด้วยโทรศัพท์สมาร์ทโฟน smart device เหล่านี้มันสามารถแปลงเป็น smart solution ได้หมดเลยครับ เชื่อไหมครับว่าโทรศัพท์เครื่องนี้อย่างเนี้ยเครื่องเดียวสามารถเป็นได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งสแกนบาร์โค้ดแล้วก็สามารถเป็น Walkie Talkie ไปในตัวได้ด้วย เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ ซึ่งเดี๋ยวลูกเล่นอันแรกที่อยากจะพาทุกคนมาลองเล่นดูนะครับก็คือลูกเล่นที่ชื่อว่า Walkie Talkie ครับเมื่อกี้อย่างที่บอกไป Walkie Talkie ปกติแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์แยกถูกไหมฮะพนักงาน 10 คนก็มี 10 เครื่อง ถ้าแต่ละคนต้องมีอุปกรณ์หลายอย่างอีก มันก็จะเยอะไปหมดถูกไหมอันนี้มันรวมอยู่ในเครื่องเดียว แต่ที่ผมชอบมากกว่านั้นก็คือหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเราโหลดแอป Walkie Talkie มาลงเองในโทรศัพท์ได้ไหมคำตอบคือจริงๆมันได้ครับ แต่ว่าตัวนี้ฮะถ้าสมมุติเรามาดูให้ดีเนี่ย Walkie Talkie มันสามารถใส่ในฟังก์ชันที่มีปุ่มพิเศษของเขาสร้างขึ้นมา เพราะเขาออกแบบมาให้เป็น Rugged Device สำหรับใช้งานในธุรกิจโดยเฉพาะ สมมุติผมเป็นคนที่ทำงานอยู่ในโกดังนะฮะจัดสินค้าอยู่นะครับเพื่อนวอมาอยู่ข้างหลัง ผมก็อาจจะไม่อยากจะมาแล้วก็สแกนหน้าหรือว่าปลดด้วยลายนิ้วมือปลดด้วยรหัส แล้วถึงจะพูดต่อเพื่อนใช่ไหมครับผมอาจจะอยากกดปุ่มเดียวเลย ซึ่งตัวนี้ก็มีปุ่มนี้นะครับให้กดได้เลย อย่างเช่นเนี่ยครับผมลองวอไปนะฮะตอบนะครับ test ครับ เนี่ยเสียงก็มาออกตรงนี้แล้วนะครับ คนที่อยู่ใน วงเดียวกันก็สามารถได้ยินเสียงทั้งหมด โดยที่ผมกดแค่ตรงนี้ และที่สำคัญที่มันเหนือกว่า Walkie Talkie ก็คือปกติแล้ว Walkie Talkie นะครับจะใช้ได้ในระยะวงแคบๆหรือจำกัดเท่านั้น แต่ถ้าด้วย Samsung Rugged Device ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ได้ระยะทางเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าใช้เทคโนโลยี LTE ในการส่งครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูมากๆเลยคือตัวนี้ครับ ด้วยความที่แต่ก่อนเนี่ยถ้าเราต้องซื้อ device ที่แยกใช่ไหมครับที่เป็นเครื่องยิงบาร์โค้ดก็ต้องยิงครั้งหนึ่งกดโปรแกรมครั้งหนึ่งยิงครั้งหนึ่งกดโปรแกรมครั้งหนึ่งเคยเห็นเวลาเขาเช็คสต็อกกันไหมฮะสมมติสินค้า100ชิ้น ก็ทำกัน100ครั้งถูกไหมแต่ตัวนี้ครับด้วยความที่มันเป็นกล้องและลงซอฟต์แวร์เรื่องการสแกนบาร์โค้ดไว้แล้ว มาทำให้เรามีฟังก์ชันที่เราอัปเกรดขึ้นมาได้ เช่นตัวนี้ฮะ multiple track นะครับเขาจะใช้กล้องตัวนี้สแกนบาร์โค้ดซึ่งทำได้หลายตัวพร้อมๆกันด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติเราจะเริ่มสแกนนะครับเรากดตรงนี้ฮะกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเปิดกล้องครับแล้วก็สแกนอย่างนี้นะฮะเนี่ยแล้วเรา pan กล้องไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับ สแกนไปสแกนไปแบบนี้ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือนี่ฮะมันขึ้นมา 4 สแกนนะสแกนไป 4 อันแล้ว สมมุติเรากดเรียบร้อยตรงนี้เห็นไหมครับเลขทั้งหมดมันจะขึ้นมาทีเดียวเลย คือเราสามารถ pan ทีเดียว คิดซะว่าเราเช็คสต็อก สมมติเราอยู่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราเช็คสต็อกสินค้า100อย่าง เราไม่ต้องมากดเข้ากดออกนะเรา pan กล้องสแกนอย่างเดียว ครั้งเดียวสามารถสแกนได้เป็นร้อยๆครั้ง นั่นคือข้อดีของเทคโนโลยีนะครับมาทำให้การทำงานของเราเนี่ยมัน productive มากขึ้นครับ และก็ลดเวลาการทำงานลงได้อย่างมีนัยสำคัญเลย ส่วนเมื่อกี้นะครับเราใช้ device ต่างๆ ในการขายของในการทำ operation ทุกอย่างในธุรกิจเราแล้ว เราอาจจะมีเอกสารมีงานที่ต้องทำครับ ไม่ต้องซื้อคอมพิวเตอร์เพิ่มครับ อย่างตรงนี้ที่คุณเห็นกันอยู่อาจจะบอกว่านี่เป็นคอมพิวเตอร์หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับ มันคือตัวนี้แหละครับ ตัวแท็บเล็ตที่เราใช้เมื่อสักครู่เลยนะครับ Samsung มีพัฒนาตัวหนึ่งขึ้นมา เรียกว่า Dex Mode ครับ หรือว่า Desktop Experience ก็คือจากเครื่องนี้ครับ ต่อเข้ากับจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่ต้องใช้สายอะไรนะครับ ใช้ wireless นี่แหละ ต่อเข้าไปใช้บลูทูธต่อเข้าไปต่อกับคีย์บอร์ดครับ แล้วทำงานเนี่ยเสมือนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งได้เลย เรียกว่า Desktop Mode ซึ่งเครื่องนี้ก็รองรับ Microsoft Office 365 นะครับ สามารถที่จะเปิดโปรแกรมต่างๆเนี่ยครับ เราสามารถใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ด แล้วก็เอามาทำงานเอกสาร เช่นงานนำเสนอเป็น Microsoft PowerPoint Microsoft Word Microsoft Excel ในนี้ได้เลย ไฟล์เซฟอะไรลงไปก็เข้ามาอยู่ที่เครื่องนี้อัตโนมัตินะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องแยกอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนจะไปโซนถัดไปนะครับ เมื่อกี้โฆษณาไว้เยอะนะครับ ว่าเครื่องแข็งแรงทนทานยังไงนะฮะ อันนี้ drop test กันตรงนี้เลยนะฮะ ตกแล้วนะครับรอบหนึ่ง เดี๋ยวเอาหน้าตกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตกขนาดนี้เลยนะฮะ เปิดมานะครับ นี่ฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็น military grade อยู่แล้วนะครับ มาตรฐานทางการทหารอยู่แล้ว แข็งแรงทนทานแน่นอน เอาละครับ และโซนนี้นะครับ เราก็มาถึงโซนที่เรียกว่า POS นะครับ หรือว่า Point of Sale นะครับ วันนี้รบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก่อนอื่น Point of Sale แปลว่าอะไร Point of Sale ก็คือเครื่อง POS ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่เอาไว้ตั้งในจุดที่เราขายนั่นแหละนะครับ เอาไว้จัดการออเดอร์ต่างๆ ซึ่งวันนี้เครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างครับ พาดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เครื่องนี้นะครับตัว POS ก็จะเป็นการสั่งอาหารนะครับจากตัว Tab Active 3 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาเราสั่งนะครับก็ง่ายๆเลยเลือกออเดอร์จากตรงนี้ได้เลยครับ เวลารับออเดอร์เป็นบราวนี่นะครับเค้กมะพร้าวนะครับ
โอเค
หลังจากนั้นนะครับเราก็เพียงกดชำระเงิน ตรงนี้ก็จะมี option ให้เลือกชำระเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิต
อ๋อมีหลายอันเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับมีการโอนอย่างเงี้ยครับก็ได้หลังจากนั้นเราก็เลือกตัวยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ
ครับ อ๋อแล้วนี้ก็จะเด้งออกมาถ้าสมมติเรามีเงินสดทอนก็ใช้เครื่องนี้
อ่าใช่ ใช่ ใช่ครับ
โดยที่ทั้งหมดนี้ควบคุมโดยแท็บเล็ตเครื่องเดียว
ตัว ถูกต้องครับผม
อ๋อครับ
เมื่อคิดเสร็จแล้วนะครับทอนเงินเรียบร้อยแล้วเราก็พิมพ์ใบเสร็จได้เลยครับผมก็รอตัวใบเสร็จจากเครื่องนี้ได้เลยครับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ
อ๋อ โอเคใบเสร็จก็จะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอเคเราเอาออกมาให้ลูกค้าได้เลย
แค่นี้เองครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับให้ลูกค้าก็ง่ายๆเพียงแค่นี้เองครับ
นะครับ โอ้จริงแค่นี้เลย
ใช่ครับเรียบร้อยแล้ว
นะ หลายคนถามว่าเอ๊ะอย่างนี้ POS แบบนี้ต่างกับ POS ทั่วไปที่เราจะไปหาซื้อได้ยังไง อย่างนี้ครับ POS ทั่วไปเนี่ยเป็น POS ที่มันตั้งอยู่ที่ร้านเฉยๆ มันก็จะตั้งอยู่ได้แค่ตรงจุดขายเท่านั้น แต่จริงๆแล้วสมัยนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับ สมมติเรามีร้านมีสัก10โต๊ะ เราอยากจะเอา POS เครื่องนั้นไปออเดอร์ให้ลูกค้าที่โต๊ะเนี่ยเราห่อไปทั้งเครื่องไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่เป็นแท็บเล็ตนะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันทนทานขนาดไหนเนาะ หยิบออกไปกดออเดอร์ให้ลูกค้าได้ แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เวลาการชำระเงินบางที่ก็มีรับโครงการของรัฐใช่ไหมครับ เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง ถ้ามันเป็น POS ที่มันตั้งอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถทำได้ แต่เครื่องนี้มันมีกล้องอยู่แล้วนี่ มันลงแอปได้อยู่แล้วนี่ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน นี่คือจุดแตกต่างนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับคือโซนของ POS นะ Point of Sale หมดแล้วนะครับ ต่อไปไปดูอะไรต่อครับ
ดูในส่วนของ Smart Queue นะ ครับใช่ครับ
Smart Queue นะ ระบบจองคิว ระบบเข้าคิวนะ
ใช่ครับผม
ครับเป็นยังไงบ้าง โอเค ระบบ Smart Queue มาแล้ว
ครับผม
อันนี้เหมือนเครื่องที่ใช้ตามธนาคารเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ก็เป็น
เล่าให้ฟังหน่อย
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเรียกคิวนะครับโดยที่เราไม่ต้องเข้าเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับเพราะเรามีแค่ตัวแท็บ Galaxy Active 3 ตัวนี้ก็พอแล้วครับกับตัวกดคิวแค่นี้เลยครับผม อ่ะ
อ๋อ ก็คือสมมติเราเข้าไปถึงนะครับ ก็กดคิว
ใช่ครับกดคิว
สมมติเรากดตรงนี้
ใช่
อ๋อ ก็ได้บัตรคิวมาใช่ไหม
ใช่ครับหลังจากนั้นพอถึงคิวของลูกค้าหรือผู้มาใช้บริการครับตรงนี้ในส่วนของแท็บ Active 3ครับเรากด call ได้เลย
ขอเชิญหมายเลข A016
นะครับบนหน้าจอเลย
ที่ช่องบริการ 6 ค่ะ
อ๋อมันก็ขึ้นไปอยู่บนหน้าจอได้ด้วยถูกไหม
ครับ ใช่ครับผม
ก็คือแต่ก่อนเคยเห็นเครื่องนี้อยู่ตามธนาคาร เวลาเรากดบัตรคิวก็จะมีพนักงานนั่งจิ้มตรงนี้อยู่เคาน์เตอร์ แต่อันนี้ control ทุกอย่างได้ในแท็บเล็ตเครื่องเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นั่นก็หมายความว่าสมมุติว่าบริษัทเราธุรกิจของเราซื้อแท็บเล็ตเครื่องนี้ไปใช้แล้ว มันก็เป็นได้ทุกอย่างเลยถูกไหมฮะเป็นได้ตั้งแต่ทุกอย่างที่ว่ามา
ใช่ครับ
POS กดบัตรคิวได้ด้วย ไม่ต้องซื้อเครื่องแยกๆซื้อคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องซื้ออุปกรณ์หลายๆอย่างทั้งหมดจบในเครื่องเดียวนะครับผมโอเค
ใช่ครับ ครับผม
และวันนี้นะครับถ้าผู้บริหารหรือนักธุรกิจคนไหนที่อยากจะรู้ว่า Samsung มีเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมอะไรไปช่วยให้ธุรกิจเราอัปเกรดขึ้นได้ ก็เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาดูกันได้นะครับ ที่ Samsung Business Experience Store วันนี้ที่ Central World ชั้น 4 กรุงเทพมหานครครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้แล้วก็ข่าวสารธุรกิจดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับและสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ